ทศชาติชาดก เรื่อง จันทกุมาร ผู้ยิ่งด้วยขันติบารมี ตอนที่ยี่สิบเอ็ด ส่วนกันดหาและพราหมณ์นะก็คิดว่า พระราชาพระองค์นี้น่ะ ใจอ่อน ประเดี๋ยวให้ปล่อย ประเดี๋ยวก็ให้จับพระราชบุตรทั้งหลาย อีกทั้งชาวเมืองก็มากันมากขึ้นทุกที อยากกระนั้นเลย เราจะไม่รอเวลาถึงพรุ่งนี้เช้าแล้ว แต่จะพาพระองค์ไปสู่หลุมยันซะเดี๋ยวนี้แหละ ดังนั้น เพื่อไม่ให้ผิดแผนที่วางไว้อีก เขาจึงกราบทูลให้พระราชา เสด็จไปสู่หลุมยัน เพื่อรวบรัดเหตุการณ์ให้กระชั้นเข้า พร้อมทั้งครอบงำความคิดของพระราชา ไม่ให้มีผู้ใด มาเป่าพระกันให้แปรเปลี่ยนเป็นอื่นไปอีก ข้าแต่สมเด็จพระเจ้าเอกราช ข้าพระองค์ได้ตระเตรียมพื้นที่บูชายันไว้เรียบร้อยเป็นอย่างดีแล้ว ขอพระองค์ เชิญเสด็จออกไปกับข้าพระองค์เถิด เมื่อพระองค์ทรงบูชายันเสร็จสิ้นแล้วนะ ก็จะได้เสด็จสู่สวงสวรรค์ ได้เสวยความบันเทิงพระหฤทัยตลอดกาลนานพระเจ้าค่ะ ครั้นแล้ว พระราชาก็มีรับสั่งกับราชบุรุษ ให้เคลื่อนตัวเหล่าพระราชกุมาร ตลอดจนยันทุกชีวิต ให้ไปสู่หลุมบูชายันในทันที ครานั้น พระจันทกุมารและพระสุริยกุมาร ทรงผ้ากาสีอันขาวสะอาด ประดับด้วยสุวรรณกุณฑล ปล่อยผมยาวสยาย ไหลทาพระสรีระ ด้วยกฤษณาและจุลแก่นจันทร์ เมื่อพระโพธิสัตว์ กำลังจะเสด็จออกนอกเมืองไปยังหลุมที่บูชายัน หญิงสาวเจ็ดร้อยนาง ผู้เป็นชายาของพระจันทกุมาร ต่างสยายผม แล้วร้องไห้ดำเนินตามไปโดยพร้อมกัน ฝ่ายราชบุรุษทั้งหลาย ได้นำเสด็จเหล่าพระราชกุมาร ตลอดจนเครื่องบูชายัญทั้งหลายไป เพื่อมุ่งหน้าไปสู่หลุมยันของสมเด็จพระเจ้าเอกราช การเสด็จไปของทั้งสองพระองค์ ทำความเศร้าพระทัยให้แก่พระชนนี และประชาชนผู้พบเห็นเป็นยิ่งนัก อนิจจา ในกาลก่อน พวกพลช้างย่อมตามเสด็จสองพระองค์ ผู้เสด็จขึ้นสู่คอช้างเชือกประเสริฐ หากบัดนี้ สองพระองค์ผู้ทรงอิสริยยศยิ่งฟ้า กลับต้องเสด็จพระดำเนินด้วยพระบาทเปล่า ในกาลก่อน พวกพลม้าย่อมตามเสด็จ สองพระองค์ก็เสด็จขึ้นหลังม้าตัวประเสริฐ แต่ทว่าวันนี้ ไม่มีแล้ว ทั้งช้างตัวประเสริฐ ม้า หรือกระทั่งรถทรงที่ประดับตกแต่งแล้ว สองพระองค์เสด็จด้วยพระบาทเปล่า ท่ามกลางความเศร้าโศกของพระชายาทั้งหลาย ราชบุรุษ ก็นำพระโพธิสัตว์ออกจากพระนครไป ในเวลานั้น ท้องฟ้าใกล้สางแล้ว ทั่วพระนครก็โกลาหลขึ้น มหาชนชาวนคร ต่างส่งเสียงร้องเรียกกัน พากันตามออกไปนอกเมือง เมื่อมหาชน กำลังออกไป ก็ไปเบียดเสียดยัดเยียดกันอยู่ที่ประตูพระนครเป็นจำนวนมาก กันดหาและพราหมณ์ เห็นมหาชนเดินทางมากันเป็นจำนวนมากเกินไป คิดว่า ใครจะรู้ว่าเหตุอะไรจะเกิดขึ้น จึงได้สั่งให้ปิดประตูพระนครซะ เพื่อไม่ให้มหาชน ออกมาขัดขวางการบูชายัญในครั้งนี้ มหาชน เมื่อจะออกไปไม่ได้ ก็พากันร้องอื้ออึงอยู่ใกล้ๆสวนแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ริมประตูภายในพระนคร ฝูงนกทั้งหลายก็พากันตกใจกลัวเสียงอื้ออึงนั้น ก็บินขึ้นสู่อากาศ มหาชนเรียกนกนั้นๆ แล้วพร่ำเพ้อกล่าวว่า นกเอ๋ย ถ้าพวกเจ้าปรารถนาเนื้อน่ะ เจ้าจงบินไปทางทิศตะวันออกของปุปผวดีนครเถิด ณที่นั้นน่ะ พระเจ้าเอกราชผู้หลงไหลในสวรรค์ จะทรงบูชายัญด้วยเหล่าพระราชโอรสพระราชธิดา พระมเหสี และคฤหบดีทั้งหลาย รวมไปถึงช้างม้าโคมงคลทั้งหลาย มหาชนพากันคร่ำครวญในที่นั้นด้วยอาการอย่างนี้ บางส่วนได้ไปยังปราสาทสถานที่อยู่ของพระจันทกุมารโพธิสัตว์ แล้วกระทำการเวียนประทักษิณรอบปราสาทของพระองค์ พวกเขามองไปยังพระตำหนักเรือนยอดของพระราชโอรสภายในพระนคร และสถานที่ต่างๆ มีพระอุทยานเป็นต้น ด้วยความระลึกนึกถึงพระคุณของพระราชกุมารเป็นอย่างยิ่ง แล้วกล่าวคร่ำครวญอยู่ว่า บัดนี้น่ะ พระราชโอรสทั้งหลายของพวกเรา มีพระจันทกุมารเป็นหัวหน้า ละทิ้งปราสาทและเรือนยอด ซึ่งสำเร็จด้วยทองคำ ภายในเกลื่อนกล่นด้วยพวงมาลัย พระอุทยานของท่าน มีดอกไม้บานสะพรั่งตลอดกาลทั้งปวง อีกสระโบกขรณีของท่าน ก็ดารดาษไปด้วยดอกบัวหลวงและบัวขาบ มีเรือนทองอันงดงามวิจิตรด้วยลายเครือวัน เป็นที่รื่นรมดี บัดนี้นะพระราชโอรสทั้งหลายกำลังถูกเขานำไปฆ่าบูชายัญ ความเป็นห่วงเป็นใยที่มีต่อพระจันทกุมารโพธิสัตว์นั้น มหาชนทั้งหลายต่างระลึกนึกถึงคุณงามความดี ที่พระองค์ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ประชาราษฎร์มาโดยตลอด แต่แล้ว ผลที่พระองค์ได้รับ คือการถูกปองร้ายกำลังจะถูกฆ่าเพื่อบูชายัญในไม่ช้านี้ ส่วนว่าจะมีใครอีกไหม ที่กล้าเข้ามาขัดขวางการบูชายัญในครั้งนี้ โปรดติดตามตอนต่อไป